ไม่ได้ไม่ได้
เห็นว่าบัตรหมดแบบภายในไม่ถึง5 นาที
เร็วมาก
ใช่ใช่ครับ
บางคนไม่ทันด้วยอ่ะ
เออ
คือมันเป็น คือแฟนคลับผมอ่ะก็บอกว่าเออเนี่ยเดี๋ยวจัดเยอะไปก็ไม่มีใครไปอะไรเงี้ย เราก็เลยจัดเล็กอะไรเงี้ย
กี่คน
จัดไป600คนครับ
โอ้โหอันนี้เล็กๆแล้ว
เล็กเหรอ
แต่หมดไวมากด้วยอ่ะ
ก็ ใช่แล้วก็เลยโดนแบบว่าเลยว่าทำไมจัดน้อยจังก็ตอนแรกก็บอกกันเองว่าเออแค่นี้ก็พอแล้วอะไรเงี้ย
ทำกลุ่มปิด
แต่ราคาบัตรเราเขาบอกว่าเราขายเอาสังคมมากเลยอ่ะ
อ๋อเป็นสั่งความขายสังคม
อืม
คือเราก็ไม่ได้กล้าแบบว่าไปตั้งราคาสูงอะไรเงี้ยเพราะว่าบัตรทั้งหมดจริงๆผมก็ นำไปบริจาคไปแล้วครับหมายถึงว่ารายได้จากการขายบัตรเนี่ยก็
อืม
อืม
นำไปทำการกุศลก็ไปทำบุญร่วมกันกับแฟนคลับ
เพิ่มรอบได้ไหมพี่เจมส์
ขายบัตรออนไลน์
เพิ่ม
ครับ
อย่างนี้
รอบได้ไหมหรือว่าขายออนไลน์ไปด้วยให้คนดูออนไลน์ได้อะไรเงี้ย
ขายบัตรออนไลน์
อ๋อยังไม่ได้คิดเรื่องนั้นเลยครับผมเพิ่งคิดโชว์เสร็จไปเมื่อวานนี้เอง
เหมือนเหมือนแฟน
อ่ะอย่างเมื่อกี้เจมส์บอกว่าอยากใกล้ชิดทำไมเราถึงอยากให้ต้องใกล้ชิดกันขนาดนั้นที่เราก็อยู่กับแฟนคลับมาตั้งนาน
คือผมว่ามันเป็นบรรยากาศที่เรายังไม่เคยเจอกันแบบนี้มากกว่า คือโอเคเราเคยไปเจอกันตามงานไปเจอกันที่นู่นที่นี่อะไรเงี้ยแต่ว่าอันนี้มันเป็นกึ่งๆที่แบบเราจะมาร่วมสนุกกันซึ่งมันมีแสงสีเสียงมันมีแบบ
อ่า
sequence ที่เราอยากให้มันสนุกด้วยกันมันก็เลยออกมาเป็นรูปแบบนี้ครับ
อืม
เตรียมไปกี่เพลงอ่ะพี่เจมส์จะร้องเพลงกี่เพลงคะ
เรา spoil ได้เลยป่ะครับ
spoil ได้คร่าว
แล้วผมเตรียมไป20ครับ
ๆอ๋อ
โอ้โหกี่ชั่วโมงกี่ชั่วโมง20เพลงเนี่ย
ร้องคนเดียวเหรอ
ๆ 3 ชั่วโมง
คนเดียวเลยครับ
โอ้เก่งอ่ะ
2 ชั่วโมง
แล้วมีถ่ายรูป1 ต่อ 1อีก600คิว
เออ
ใช่ครับมีถ่ายรูปหนึ่งต่อหนึ่ง
benefit เขาก็บอกว่าดีมากเลยนะ
ครับ
เออ
นาน
จริง
จริงเหรอ
ผมยังคิดไม่ออกเลยเดี๋ยวผมต้องเดี๋ยวผมเนี่ยผมเสร็จงานนี้เดี๋ยวผมไปคิดต่อแล้ว
เออ
นอกจากร้องเพลงเราเตรียมน้ำตาไหมเพราะมันต้องมีซีนซึ้งๆที่ด้วยความในใจ
เออ ชินดราม่า
เป็นหนึ่งอ่ะเป็น
ก็ ก็พยายามเตรียมเขียนทุกอย่างไว้ที่เป็นทั้งความแบบสนุกเฮฮาแล้วก็เรียกว่าเป็นการรำลึกความหลังที่เราอยู่ด้วยกันมาแบบเป็น10 ปีแล้วอะไรเงี้ยครับในวงการบันเทิง
แขกล่ะพี่เจมส์มีแขกรับเชิญไหมมี guest ไหม
มีเกสไหมเออ
เออจะมี guest รับเชิญ
ในงาน
ไม่มีครับ
ไม่มีเลยเหรอ
คนเดียวเลย
ไม่มีครับ
พี่จะมีเซอร์ไพรส์ไหม
คนเดียวโซโล่เดี่ยวๆเลย
โซโล่เดียว
2-3 ชั่วโมงนี่ไหวไหมเจมส์โอ้คนเดียวเนี่ย
สโลว์จริงเลย
ไม่รู้เหมือนกันครับยังไม่เคยลองแต่ว่าเดี๋ยวลองดูครับ
เออ
แขกรับเชิญไม่มีสักคนเลย
ไม่มี
เพื่อนมาเซอร์ไพรส์
เพื่อนเพื่อนไม่รู้ครับ
เจมา
<laughs> งานเรามีเนาะ
ครับ
เราทำเอาสังคม
งานเรามีไหม
โอเคโอเคเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะไปชวนลองเดี๋ยวลองชวนดู
อ่
เออ
ว่า
า
เซอร์ไพรส์ซะหน่อย
เขาไปไหม
เออเรา
คิวก็จะว่าง
ครับผม
ได้มีเวลาพักบ้าง
เลย
เนี่ยเดี๋ยววันอาทิตย์นี่แหละครับจะลองชวนดูว่า
เออ
เออ
วันอาทิตย์ว่างไหม
เรา run คนเดียวมันจะไม่ไหวเอานะ
<laughs> ลองดูครับมันเป็น
คือคิดเองทำเองหมด
ใช่ใช่คือผมว่ามันเป็นอีกบรรยากาศหนึ่งแหละที่คือความตั้งใจคืออยากให้ดูใกล้ชิดกับแบบว่า แฟนๆที่แบบเขาตั้งใจซื้อบัตรมาอะไรเงี้ยคือแล้วก็เลยอยากไม่ได้มีแบบว่ามี
อ่า
คืออยากให้ใช้เวลาด้วยกันเต็มที่มากกว่าเรียกว่าอย่างนี้
เพราะว่าถ้าจัดครั้งนี้แล้วอีกกี่ปี4 5 6ปี
จะมีอีกไหมอ่ะ
10 ปีจัดอีกรอบหนึ่ง
ก็ถ้าเกิดว่าคนอยากดูก็เดี๋ยวจัดเรื่อยๆได้
อ๋
อ่า
เรื่อยๆได้
อ
ไหลๆไป
แต่ขายบัตรเอาสังคมไม่ต้องแล้วนะ
อะไรนะ
เดี๋ยวรอบหน้า
อ่า
รอบหน้ารอบหน้า
อ่ะและวาเลนไทน์
แอบคนถามทริปญี่ปุ่นนิดนึงค่ะ
ทริปญี่ปุ่นค่ะพี่
ครับ
หลายคนแซวเพื่อนแซวแหละเห็นเพื่อนแซวเยอะ
เจมส์
ครับ
ค่ะ
อืม
เป็น
ก็ถามสวีทไหม่เอ่ยค่ะ
ทริปอ๋อมันตรงวาเลนไทน์พอดีมั้งครับอะไรเงี้ย
อ๋อ
ก็เลยแบบว่าเออลง celebrate นิดหน่อยอะไรเงี้ยครับเป็นชุดสกีคู่ใช่ไหมชุดสกีคู่สีชมพู
อ่า อ่าเราใส่เองไม่มีใครใส่ด้วยเลยเจมส์ถามว่าใช่ไหม <laughs> ใช่
ใช่ใช่ครับใช่
เออแล้วคือมี moment อะไรแบบอย่างเช่นเป็นวะเป็นของให้หรืออะไร moment พิเศษ
ปีนี้ไม่ได้มีอะไรให้เลยครับ
อ่า
แบบมันไม่ได้มีของ
อ๋อ
<laughs> ไม่ได้มีอะไรให้เลย
อ๋อ
คือไปทริปสกีนี่เป็นทริป ที่สองของปีนี้แล้วมั้งครับพี่
อ่า
เออ
แต่ว่าคือรอบแรกก็ไปสั้นๆแล้วก็รอบนี้ก็ไปอีกระยะเวลาหนึ่งอะไรเงี้ย
หลายคนลุ้นอยู่ว่าจะมีเซอร์ไพรส์ไปขอแต่งอะไรแถวนั้นไหมอะไรเงี้ย
เออก็ เออ
ยังไม่มีครับ
เพราะว่าพี่บอยเขาก็ยกให้เราเป็นคู่ที่แบบว่าน่าจะมา
กดดันไหมกด
เออ
แซงหน้าพี่ๆหมดทุกคน
แซงทุก
เออน่าจะ
อ๋อนี่เขายกให้ผมเรียบร้อยแล้วเหรอครับ
คู่ เขาโบยทุกคนเขาโบยทุกคนเลย
ใช่เขาเยอะแต่ว่า
เออเขาบอกทุกคน
ยกเว้นคู่ตัวเอง
เขาบอกว่าคู่เจมส์น่าจะพร้อมสุด
อืม
พร้อมสุดเลยเหรอครับ
เอา
<laughs>
เจมพร้อมไหมเจมพร้อม
เออ
เรายังไม่พร้อม
ไหม
ครับ
หรือว่าไง
เออพี่เกสกับพี่บอยเขายกให้เธอว่าพร้อมสุดแล้วอะ
ถ้าพี่ พูดถึงความพร้อมนะวันนี้ในเรื่องอนาคต
คือ ตอนนี้ใช่ไหมพี่เป๊กตัดไปมีลูกแล้วลูกยังไม่คลอด
อ่าอ่า
มีพี่เกตพี่เกตตัดไป
อ่า
โอ้ทำไมไม่มีเยื่อไม่มี
เขาอาจจะแซงก็ได้
เขาอาจจะแซงเธอ
ใยเลยเหรอ
เขาอาจจะเซอร์ไพรส์เลยก็ได้
ก็ได้นะ
ผมก็ไม่แน่ใจคือช่วงนี้ผมพี่ชายคนนี้ก็ไม่ค่อยมีเวลาให้ผมเหมือนกัน
โอ
อ๋
้
อันนี้จะต้องไปสืบก่อน
อ
อ่า
ว่าเป็นยัง
แล้ว
แต่
ไง
เดี๋ยวมาบอก
ว่าตัดทิ้งไม่แน่นอน
แล้ว เราตัดก่อนก็ได้ครับพอตัดก่อนเสร็จปุ๊บก็มี
อเล็ก
อะไรเล็ก
พี่บอย
อเล็กกับพี่
โบ
โบ
เออ
แล้วก็มีพี่บอย
อ่า
อ่า
กาเฟ
กับไป
แล้วว่าใครในแก๊งเรา
กาแฟ
ผม
เรา
รวมเราด้วยนะ
ว่าพี่รวมผมด้วยผม
เออ
เอ
โอมา
อเริ่มนับแล้วเริ่มนับแล้ว
สามคู่ สามคู่เนี้ยอะใครมาใครไปก่อน
ใคร
พี่
ใครมีเปอร์เซ็นต์ความหวาน
ผมว่าคนที่บ้วยผมน่าจะไปก่อน
ทำไมทำไมทำไมอ่ะ
อุ้ยเหมือนอเล็กเลยอเล็กก็บอกพี่บอย
ทำไมเพราะว่าอะไร
เพราะว่าด้วยแบบว่าวัยวุฒิเขาด้วย
<laughs> วัยวุฒิคุณวุฒิ
วัยวุฒิคุณวุฒิ
ความพร้อม
ความพร้อม
เออ
แล้วเรื่องหลังเขาก็เริ่มไปแบบทำธุรกิจอะไรอย่างเงี้ย
นี่นั่นไงนี่แหละนี่แหละ
ผมว่ามันก็มีโอกา
เออ
สสูงเพราะว่าดูเขาแบบตั้งใจสร้างเนื้อสร้างตัวมากช่วงนี้
อันนี้เราคุยกับอเล็กมาก่อนไหมเพราะอเล็กก็บอกว่าพี่บอยต้องไปก่อน
จริงปะ
เออ
ไม่ได้คุยเลย
เหรอ
<laughs> ครับพี่
มันเห็นแววหรือแบบวิแววหรือเห็นท่าทาง
คือถ้าเกิดว่าเราเห็นจากแบบว่าภาพแบบคนนอกอะคือดูเขาพร้อมดูเขาแบบสร้างเนื้อสร้างตัวอะไรเงี้ย
นั่นไงนั่นไง
อ่าแล้วพอเขาบอกว่าคู่เราพร้อมอ่ะ
แสดงว่ามันต้องมี something
ถ้าบอกถ้าคู่เราพร้อมมาเรารู้สึกไง
ตอนนี้ผมก็กำลังสร้างเนื้อสร้างตัวอยู่
อ๋อ
แต่ไม่รู้ว่าสร้างเสร็จเมื่อไหร่อะไรเงี้ยครับ
ยังไม่มีแฟนเหรอ
ประเด็น
เพิ่งวางเสาเอกไปรอแป๊บหนึ่ง
ครับแบบว่า
แล้วก็พอแล้ว
เอา fan meeting ก่อนตอนนี้
ใช่ เพราะว่า
เอา fan meeting วันอาทิตย์นี้ให้รอดก่อน
เออ
อ่า
อ่า
อ่า fan meeting วันอาทิตย์นี้
ช่วยอวยพรให้ผมด้วยครับ
อ่า
อ่ารับ
ผมจะพยายามทำเต็มที่
ชวน พี่ไปดูไหมชวนพี่ไปดูไหม
โอ๊ยเดี๋ยว
อ้าว
ชวนไหม
ฮะ
ชวน
ส่วนตัวไหม
ชวนไปดูกันไหมครับ
โอเค
อ่าโอเคขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ